สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ
สวัสดีครับ
ก็ เป็นวันหนึ่งที่ สำคัญเนาะ สำหรับเราทั้งคู่ก็
วันนี้เป็นวัน ซื้อมาตัวแรก ไม่ใช่วันเชงเม้งไม่ใช่วันอะไรภาษาจีนไม่ใช่
เล่นเองตบเองนี่สนุกเนาะ
เก่งเรื่องเนี้ยท่านอ่ะ
ก็เป็นวันอะไรเอาดี
เป็นวันครบรอบ
ๆเป็นวันครบรอบ เท่าไหร่3 ปี
3 วัน
กันยา
สาม 3 เดือน
3 เดือนนะครับ
ครับ ไม่
ก็
จริงๆไม่อยากจะบอกเดือนแล้วว่าเราคบกันนานแค่ไหนแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลายๆคนคิดว่าเราคบกันนานมาก
ใช่หลายๆคนคิดว่าเราคบกันมาเป็นปีนะครับก็ มีคำถามหนึ่งจากน้องแฟนคลับคนหนึ่งชื่อว่าน้องแพร น้องแพรเขาอยากรู้เรื่องเราว่า
รู้จักกันยังไง
เรา รู้จักกันยังไง
ที่ไหนอะไรยังไงใครจีบใครก่อน
เอาแบบไม่กักเนาะ
คืออะไรเออแบบไม่กล้าดีกว่า เออใครจีบใครก่อนยังไง
ก็ จะได้ฟัง
ฮะ
ก็ เรารู้จักกันทางไหน
รู้จักกันทางไหน ก็เราเนื่องจาก สองคนเราเป็นคนที่ใช้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกเนี้ยนะครับเราก็ต้องรู้จักกันในพวกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่เรารู้จักกันใน อินสตาแกรมก่อน
ใน Instagram
ใช่เรารู้จักกันในอินสตาแกรมก่อนครับใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเจอใน Instagram ก่อน
ก็พี่โจเขาก็มากดไลค์ให้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบ
ไม่สนใจเนาะ
<laughs> แรกๆคือไม่ได้สนใจไงเราก็ไม่ได้สนใจเออ
อืม คิดว่าเป็นในแบบเลยไม่สนใจ
อยากเบปากเป็นรูปสระอิ ก็ไม่ได้สนใจครับก็มีอยู่วันหนึ่งเนาะที่
ไม่เดี๋ยวก่อนคืออะไรนะแล้วเราก็มีไลน์กัน ใช่ป่ะ
ได้ไงวะ
มีดิใน Instagram มันมีไลน์
เราได้ไลน์จากไหน
เธอลงไลน์ใน Instagram ไว้
เออใช่เธอ add มา
ใช่
เออเราก็ไม่รู้เราไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเพื่อนที่ add ใหม่ในบางทีเราก็กดรับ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 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่เราก็ไม่ได้คุยกันเลยนะเนาะ
ไม่คุยปกติคนที่คุยกับเขานี่แบบประมาณหลักร้อยอะครับ200 300
ไม่ได้คุยกัน ใช่แต่ก่อน
ตอนแรกๆที่คบกันนี่แบบ200 300
ใช่200 300ไหนจะนู่นนี่นั่นเยอะแยะ เออก็ วันนั้นก็ ชิลฮะกันเกิดชิลปกติกันเป็นคนที่ เดินแบบไปเดินเที่ยวคนเดียว
ใช่
เออไปเดินเที่ยวคนเดียวไปวุ่นวายคนเดียวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็วันนั้นก็ไปเดินยูเนียนครับ
และแล้ว
ก็ แล้วก็
วันนั้นเราก็แหก วันอาทิตย์ใช่ป่ะวันอาทิตย์
ที่28
something ประมาณนั้นแล้วก็แหงเหล้า
เอ้ยไม่ใช่เราข้ามมา
ไม่เล่าให้เราเสร็จแล้วเรากันดี
เอาเหรอกำลังเล่าเหรอ
เออแฮงเล่าอยู่วันนั้นน่ะก็แบบ จะไปเดินจตุจักรดีไหมขี้เกียจก็เลยแบบนั่งเล่นอินสตาแกรม ไม่รู้จะทำอะไร
ทักไลน์มา
ก็เลยทักไลน์ไป
ทักไลน์มาไลน์
แล้วเราก็เด้งตึ้ง
เราก็อ่าน
ทำไรอ่ะ
เออใช่ทำไมอะ
ทำไรอ่ะ
เราก็บอกว่าอ๋อเดินเล่น
อืม
เออก็ถามว่าอยู่ไหนอ๋ออยู่ยูเนียนแล้วก็
อยู่แถวบ้านเราอยู่แถวบ้านเราเราอยู่รัชดา
อืม ไปถึงแล้วเออเจอกันไหม เธอเป็นคนพูดเป็นคำพูดที่แบบ
ใช่
ไม่มีปีไม่คุยเจอกันไหม
เจอไหมอืม
เออดิ
ง่ายๆก็จะ
มาดิ แล้วก็บอกว่าอีก15
ก็ง่าย
นาทีถึง ไม่ว่าจะไปสายไปทุกวันนี้ยังเป็นนะฮะไม่ว่าจะไปสายไปทำงานช้าติดนู่นติดนี่ก็จะบอกว่าอีก15 นาทีถึง
ๆเมื่อเช้าก็บอกลูกค้าไปว่าอีก15 นาที
<laughs> แต่อยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ก็ สภาพแรกที่เราไป
คือเสื้อกล้ามแล้วก็
มีขาสั้น
เกงขาสั้น
รองเท้าหูคีบ
ซึ่ง ไอ้บ้ามันชิวมาก
อ่ะไม่อ่ะ อยู่แถวบ้านไปเดินเล่นห้างแถวบ้าน
คือแบบ อยู่ในอินสตาแกรมคือแบบเก๊กหน้าแบบโอ้ยยืดอกพกถุงอะไรอย่างงี้
คนรวยอะ อ่ะเราชิวๆเราเป็นคนอย่างนั้น
เออ พอมาเจอกันเราก็แบบ ก็สบายสบายฮะก็เป็นคนที่แบบ สบายอ่ะไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่จริงๆเราเป็นคน ไม่ค่อยชอบจัดหนักอะครับเวลาสมมติไปนัดเจอใครอะไรอย่างเงี้ยครับมันเขาเรียกอะไรนะมันดูสร้างภาพตั้งแต่แรกเราก็ชอบแบบว่า เอาให้เห็นไปเลยวันนี้วันแรกพาไปกินส้มตำปลาร้าต้องกินได้อะไรเงี้ยเนี่ยคือคอนเซ็ปต์ เคลียร์เรื่องคนคุยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็เราไปกินอะไรกันนะวันนั้นอะ
วันแรกอะ
เรากินก่อนวะหรือว่าดูหนังกันก่อน ดูหนัง
เออ
ใช่ไหม
ตอนแรกกินอันนี้ก่อน
ข่าวเขาดูทั้งนั้น
กินชาไข่มุก
ใช่ตอนแรกกินชาไข่มุกแล้วก็
กินชาไข่มุกตอนแรกโจ้หิวน้ำเพราะว่าแหงเหล้าอยากกินอะไร
อืม
ก็เลยไปซื้อชาไข่มุกมาก็เดิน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 กินชาไข่มุก
แล้วก็กัน
แล้วก็ยืนกินก็ทำหน้าโง่นะไม่รู้สิน้องจะกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกก็เขินๆกันอยู่อะไรเงี้ยก็ยืนไปก็มันเหมือนตอนแรกก็ดู เสร็จโจร
ไลน์
เออก็เลยแบบว่า พอสร้างความคุ้นเคยกันด้วยชาไข่มุกแค่แก้วเดียวนะครับ
ก็ดูหนังต่อ
คุ้มมากอ่ะ45 บาทสร้างความคุ้นเคยได้เลย ก็เลยแบบก็เลยไปดูหนังต่อ
ดู ใช่ไปดูหนังต่อเรื่อง
เรื่องอะไรวะ Despicable Me
ใช่ไปดูอีตัวเหลือง
เออ
บาบาบานั่นแหละก็ไปดูหนังกันต่อก็อยู่ในโรงหนัง
ไปดูหนัง ใช่
เราก็ไม่ต้อง
ต้องเล่าหรอกว่าอยู่โรงหนังทำอะไรก็คนดูหนังอะเนาะ อืม เออก็ออกจากดูหนัง
ก็ดึกแล้วแหละดึกพอสมควรแล้วก็เดินกลับจากเซ็นทรัลถึง แยกวิภาป่ะ
ไปร้านลาดมะพร้าว
เออร้านลาดพร้าวทุกคนอาจจะไม่รู้จักมันจะเป็นร้านชิลๆค่ะแบบนั่งชิลดื่มกินอะไรเงี้ยเราก็ไปนั่งชิลกันสองคน
อืม
เออ
กินเหล้าปั่น
กินเหล้าปั่น
กินอะไรนะ
กับกามิป่ะเอ๊ะ
คามิกาเซ่
เออกินกามิกาเซ่
เพิ่มเหล้าอีกสองช็อต
ใช่
เราหันไปกระซิบเด็กเสิร์ฟว่าเพิ่มเหล้าอีกสองช็อต
ก็มอมเต็มที่จ้า ผู้กันก็เป็นคนผู้กันบอกก่อนว่าเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ครับก็ กินจ้า
กินแก้วเดียว กิน
อยู่
ไม่ใช่กินไปแก้วเดียวก็แดงแล้วอะ
อืม มึงกินแก้วเดียวก็แดงหูแดงก็เริ่มไม่ไหวละ บาบาบาแล้วไงต่อ เล่าต่อสิ
ก็ ก็เลยอะไรนะก็บอกว่าจะกลับคอนโดแต่ว่านี่เขาอยู่คอนโดกับเพื่อนเนี่ยครับ ใช่ไหมแล้วก็บอกเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไปไหนไม่รู้
อืม
กลับตีสองแล้วเราก็เห็นว่ามันดึกก็ ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็เลยบอกว่ามาคอนโดเราไหม
แต่จริงพวกกันร้ายพวกกันก็แบบเฮ้ยอยากอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย พวกกันก็เลยแบบ เออโมเมไปว่าเพื่อนกับตีสอง
อ้าวจริงเหรอนี่เธอหลอกฉันมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอเนี่ย
เธอไม่รู้หรอ
ไม่เป็นไรหรอกหลอกเข้าทางฉันหมดอะ
หนูล้อเล่น
ไม่ไม่ไม่แต่ว่ามาที่ห้องก็ไม่ทำอะไรครับก็มานั่งดูหนังจนดึก
ใช่ เราคุยกันเรื่องถึงแบบเรื่องความเป็น คู่เป็นเกย์เนาะตั้งแต่วันแรก
เนี่ยครับเราก็นั่งคุยกันทั้งคืนเลยนะอยู่กับบนโซฟาตัวเนี้ย
ใช่อยู่กันบนโซฟาตัวนี้
ทั้งคืนเลย ทั้งคืนเลยก็ไม่ได้ทำอะไร
อืมถูก
ใช่
เราก็ ก็นอนกอดกันเนาะ
ก่อนแล้วเหรอ
ก็กอดกันแต่ไม่ได้มีอะไรไงด้วยความที่ว่า อธิบายด้วยความเป็นธรรมชาติของเกย์เนาะเกย์ก็จะแบบมันมีความไวไฟในตัวถูกป่ะเออมันไม่เหมือนกับผู้ชายผู้หญิงต้องมานั่งหมิ่นหมิ่นอะไรเงี้ยเออเกย์มันถึงถูกเนื้อต้องตัวง่ายกว่า
ใช่แต่เราอะข้ามผ่านจุดนั้นมาได้
แต่เราสัญญากันตั้งแต่วันแรกแล้วว่า
จะไม่ทำอะไรกัน
จะไม่ทำอะไรกัน ก็ นั่นแหละก็คุยกันนอนคุยกันบาบาบาแล้วก็
ก็คุยกันมาเรื่อยๆใช่
ตกลงคบกันเนาะ แล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆ อืม
ใช่
จนถึงทุกวันนี้ก็
ก็
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าตั้งแต่วันนั้นนะครับที่เราเจอกันจนถึงวันนี้นะครับ ไม่มีวันไหนเลยที่เราไม่ได้นอนแยกกัน
ถูก มันเป็นความผูกพันเนาะ
เร็วมากเลยเนาะ
น่าแป๊บเดียวเอง3 เดือนแล้วมัน
เออ อยู่ด้วยกันทุกวันเลย
ไม่รู้ว่า คือแบบ เออ
ทำอะไรด้วยกันทุกวันเลย
มันรู้สึกผูกพัน
จะแยกกันตอนที่ เจ้านี่ไปเรียนแล้วก็เราก็ไปทำงาน
การไปเรียน แล้วก็ทำงาน
แล้วตอนเย็นก็เจอกันเพราะว่าที่ทำงานของเรากับของเจ้านี่นะครับ
มีแบบ ใช่ ใกล้
อยู่แค่เดินประมาณ5 นาทีถึง
ๆแต่ก็นั่นแหละ ก็อย่างว่าการเป็นคนนิสัยแบบขี้หวงขี้หึง
ชอบแอบมาเช็คที่ร้านอ่ะทำไม
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่ก็แบบเราก็ไม่ได้ไว้ใจคนอื่นที่เข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาไหมไหนถูกไหม ของเราอะเราก็รัก เนาะ
โอ้ยเด็กน้อยอย่างนี้ใครจะอ้า
เออกันก็แบบก็นั่นแหละก็ ถ้ากันทำปฏิกิริยาใน Facebook หรืออะไรของพี่โจก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะมันเป็นอะไรที่แบบ
หาไม่ได้
ใช่กันอารมณ์เป็นอย่างเงี้ยแหละกันห่วงของของกันนะ
จะลบก็ไม่ได้นะกดกดกลับบ้านมากดซ้ำอีกอะ
อืม
นี่